ครับแซมสุดีดีฟาร์มครับ วันนี้พามาขึ้นมะขามครับ วันนี้ครับมะขามหวาน อยู่ในสวนพ่อใหญ่อ้วนครับผมนี่พ่อใหญ่อ้วนนี่เจ้าของสวนเพิ่นนี่ นี่เจ้าของสวนท่าน มะขามของเพิ่นนี่โอ้หวานเด้อครับนี่ ว่าพ่อใหญ่หวานขนาดเนาะ
พันพะโลบอกพะโลนั่นเลย
พันพะโลเนาะ หวานเด้อครับนี่ บ่แพงจากสวน80
นี่ก็ยังอยู่เลยพ่อใหญ่
80หวานกรอบเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับนี่ ว่าเนื้อมันจะเป็นจังไดนี่
งาน้อยเออนั่นละ
ทูเนื้อเบิ่งเด้อครับผู้เนื้อ เนื้อมะขามนี่ โลละ80สดๆจากสวน เนื้อลายพร้อม
ยังอยู่เลย
แซ่บ รับประกันความหวานครับผม ให้เบิ่งคนขึ้นมะขามครับ มันใช่คนขึ้นมะขาม <laughs> ดกขนาดเดิมมะขามตัวนี้ต้นเดียวเนาะ เออครับผม ขากอยู่
เออคิดลงสาระเออคิดแมวลงสานั้นบ่อยากเป็นหน่วยละกะ ลงแล้วหนาวงะล่ะ เออ
เออ
เป็นหยังก็บ่อยากเป็น
มันหล่นได้พี่ใหญ่
เก็บมะขามมาดูน่ะ ผมไว้สักวันขยายน่ะ
กินได้มีเย็นเป็นได้
มีต้นดกๆงานี่มันเป็นโลของงานี่ผม เป็นจังไดจะว่าผมเอาเป็นโลของได้เป็นไงเอา ระวังแทงตามีใหญ่เยอะเลย
ทำต้นหน่วยงามเลย
บ่เน่าพ่อหน่วยเลยต้นนี้
ใส่หยังใส่บ้างบ่
ต้นพูนก็ตาเนาะเป็นเกินเนาะ สิบ่สาวลูกอุ่นบ่นี่
เป็นเหรอ
เขาจำเงินไว้แล้วพันกว่า2,000เลย
ใส่งุ่มกูปรับเลยเด้อ ลงไป เบิ่งฝีมือการงุมกบเด้อครับนี่ น้ำใสไหลเย็นขนาด กูปรับเลยเด้อ เป็นไง หักขาหน่อยนะ หักแข้งมัน โอ้ย
โอ้ย บาด
ครบตัวบักเอฟเลยครับนี่ผม
ตายที่โทษที่ยังไข่อ่ะ หาไส้ยังทีห่วย คุบชิบโตกับชิคุบอยู่เนาะ นี่ไส้บาดนี่
บรรยากาศหนาวใสได้เย็นดีเลยเนาะ ปลาเยอะขนาดเนาะ
หนาวบ่อยนี่
เออ นี่มันต่อย ต่อย ต่อย ครับ ว้าว ครับ นี่ครับ วันนี้ครับ หาเฒ่าบ่มีเฒ่าครับ